มีพี่น้องถามกันมาว่าปีนี้ซันดาฟาร์มน้ำท่วมไหม อ่าก็เลยมาถ่ายหลักฐานให้ดูนะครับว่าปีนี้น้ำไม่ท่วมครับพี่น้องผมระบายน้ำออกนะครับระบายน้ำออกโดยต้องขอบคุณพี่ชายนะครับท่านทนายสมพร นะครับท่านทนายสมพรคงชุ่ม ให้ผมนะครับฝังท่อนี่ครับพี่น้องฝังท่อผ่านที่ของเขาไป นะครับแถมยังให้ที่เลี้ยงควายด้วย นี่ครับมันแดนต่อกันนะครับแดนต่อกันผมก็ฝังท่อไปแล้วก็ผ่านที่ของพี่ชายเข้าไปโน่นนะครับเลาะไปทางต้นยางโน้นแล้วก็ลงใน แหล่งน้ำธรรมชาตินะครับลงในแหล่งน้ำธรรมชาติปีนี้ฝนตกหนักๆหลายรอบแล้วก็ไม่ท่วมพี่น้องครับไม่ท่วมเพราะว่าเรามีการระบายน้ำที่ดีนะครับ เนี่ยตอนนี้น้ำก็ไหลอยู่นะพี่น้องถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นน้ำไหลครับ สังเกตดีๆก็จะเห็นน้ำไหล นะเราก็ปีนี้พี่น้องไม่ต้องห่วงนะครับสบายใจได้ครับ อ่าเดี๋ยวไปดูกันว่าทางนี้เป็นยังไง นะครับเนี่ยฝังออกไปฝังท่อลอดผ่านที่เข้าไปเลยครับ ผ่านที่เข้าไปแล้วก็ไปโผล่ อยู่ลำห้วยเลยครับ ไปโผล่ที่ลำห้วยลำทาง ลำน้ำสาธารณะหลังป่ากล้วยเนี่ยครับ หลังป่ากล้วยเนี่ยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ